ก็สวัสดีครับ วันนี้ได้ เนื้อผงแบบพระผงเสมานะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ เราก็จะมาลุ้นเนื้อลุ้นหน้ากากลุ้นตะกรุดกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไร ตะกรุดจะได้ไหม หน้ากากจะเป็นยังไง ก็วันนี้ก็จะลุ้นสักสามลุ้นนะครับ อาจจะไม่สบายนิดหน่อยครับ ก็แกะ ยากนิดนึงก็ซีนมาดี ได้ละ ทั้งหมดสั่งมาเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดสักสาม สามกล่อง ก็จริงๆดูข้างล่างเนี่ย นะครับ มันก็พอจะเห็นลางๆนะครับว่าเนื้ออะไร นะครับ เปรียบเทียบ เนี่ยมันจะมีลายนะครับ นะครับเริ่มมีลาย ลางๆนะครับ มา มาลองเปิดกันครับ อันแรกนะครับ อันแรกเปิดเป็นอัน อันนี้แล้วกันเนาะ มาลองแกะกันครับ ว่าจะเป็นอะไร มา ได้แล้ว มาดูกันครับ ก็นี่ครับ รุ่นเสือคาบดาบนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ กล้องซีนยังดีครับ มาลุ้นครับ อ่า สวยครับ อันนี้เนื้อน่าจะ น่าจะเป็นเนื้อผสมนะครับ รวม ข้างล่างครับ ลุ้นตะกรุดไม่มีตะกรุดนะครับ อ่ะ แต่สวยครับ เนื้อสวย มาลุ้น องค์ต่อไปกันครับ องค์ต่อไปก็จะดูข้างหลังที่แบบไม่เหมือนกันนะครับ ก็เน้น ที่ไม่เหมือน กับข้างล่างอันแรกนะครับ ก็ว่า แกะกล่องที่สอง โอ้ย ก็ เป็นหวัดนิดหน่อยครับขอประทานอภัย ก็มาลุ้นอันที่สองครับ เสือคาบดาบนะครับ กล่องสวยพื้นยังดีครับอ่า เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อรวมสารเนื้อน้ำตาลนะครับลุ้นตะกรุดข้างล่างอ่ะ ไม่มีตะกรุดนะครับ เฟลไปซ่องละไม่มีตะกรุดซ่องเลย เรามาลุ้นอันที่สามกัน นะครับในลาย ลายหลังน่าจะเหมือนกัน ดูหลังน่าจะเป็น คล้ายๆกันอันนี้ น่าจะเป็นอีกเนื้อนะครับที่มัน ข้างหลังมันไม่เหมือนกับอีกสองกอง นะครับ ก็มาลองแกะกันเลย ดูดิว่ามันจะเหมือนกันไหม แต่ดูจากข้างหลังแล้วไม่น่าเหมือนเลยครับ เนื้อที่เราจะได้คืออะไรอันที่สาม โอเคครับไม่เหมือนจริงๆอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงพระคุณข้าวนะครับพุทธคุณข้าว อ้าวได้ตะกรุดนะครับ ตะกรุดลุ้นตะกรุด ทองทิพย์นะครับได้ได้ตะกรุดมา นี่ครับ องค์นี่ที่เราลุ้น ไม่มีตะกรุดนะครับ ได้ตะกรุดมาองค์หนึ่งก็โอเคนะครับ องค์นี้นะครับก็ไม่มีตะกรุดเนาะ สาม สามองค์เราได้เราได้ตะกรุดมาองค์หนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ พอใจอยู่ครับ สำหรับรุ่นนี้ เสือคาบดาบ นะครับไว้พบกันใหม่ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ